อ่ะ นี่นะคะครูเรียงให้ไปเลยนะคะคำที่หนึ่งเนื่องจากว่าเวลาเราเหลืออยู่ยี่สิบนาทีเพราะฉะนั้น เราจะไปอย่างรวดเร็วนะคะข้อที่หนึ่ง theme คำที่หนึ่ง theme theme ในที่นี้ลองออกเสียงนะคะ theme theme อ่า ตัว th ออกเสียงไงคะ อะไรคะ ไม่ใช่ไม่ใช่ซีมไม่ใช่ตีม อะไรคะ เอาลิ้นออกมาไว้ตรงไหน อ่าฟันระหว่างฟันของเราไม่ไม่ต้องเอาออกมาครึ่งลิ้นนะคะนักเรียนมันมันยากมากนะคะเอาแค่ปลายลิ้นของนักเรียนออกเสียงนี้อ่านเราเอาลองมาสิคะฟิล์ม เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เอาก่อนตั้งตั้งท่าก่อนอ่า ลองทำนี้เอาปลายลิ้นออกมา ระหว่างฟันเราเอาเอาปิดปิดปากไว้ก็ได้อายนักเรียนอยู่ช่วงวัยรุ่นนะคะช่วงวัยรุ่นเพราะฉะนั้นจะอายมากอายฟันอายขี้ฟันอายริมฝีปากของตัวเองนะคะเพราะฉะนั้นปิดปากไว้ อ่าแล้วก็ลองออกเสียงออกมาเอาลิ้นไปไว้ระหว่างฟันแล้วลองออกเสียง ให้ลมออกมา น้ำลายเป็นเรื่องปกตินะคะนักเรียนเราทุกคนต้องมีน้ำลายนะคะเพราะฉะนั้นเอาบังไว้แค่ครูให้บังไว้เพราะว่าจะได้ไม่รบกวนเพื่อนเห็นไหมของครูยังไม่รบกวนนักเรียนเลยใช่ไหมคะอ่ะแล้วออกมา ออกมาเอาเสียงออกมาให้ได้ อ่าเสียงออกมาอ่าทีนี้ theme เอาออกมาจากกระเพาะของนักเรียนนี่ค่ะ theme theme ทีนี้ไม่ต้องออกมาเยอะเราไม่ใช่นักร้องนะคะ theme ออกเสียงสิคะอ่ะ one two three theme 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 อ่ะ ขอครูจะขอดูหน้านักเรียนแต่ละคนตั้งท่าไว้ก่อนตั้งท่าไว้ก่อนตั้งท่าอ่ะเอาลิ้นออกมา เอาลิ้นออกมา ไม่ไม่ต้องออกมาเยอะนะคะนักเรียนอ่ะตั้งท่าฟิล์ม ฟิล์ม ฟิล์ม อ่ะพอพอแล้วเอาแค่นั้นแหละ เอาเอาแค่ที่ได้นะคะยังไง เราเราคงไม่ไม่ทำให้เหมือนเขามากนักเดี๋ยวโตขึ้นไปนักเรียนก็เป็นเองนะคะอ้าวธีมต่อไปหมายถึงเรื่องหัวเรื่องหัวข้อเรื่อง งงไหมคะเลือกเอาสักคำหนึ่ง แปลว่าเรื่องก็ได้ theme หรือหัวข้อนะคะ ต่อไปข้อสอง อย่าลืมนะคะ ทุกครั้งต้องจดคำอ่านไหมคะ จดนักเรียนจะออกยังไงก็ได้คำว่า theme เนี่ยมันเทียบตัว th เนี่ยมันเทียบในภาษาไทยไม่ได้ใช่ไหมคะ เทียบในภาษาไทยไม่ได้นักเรียนต้องหาวิธีที่นักเรียนสามารถอ่านเองได้ นะคะ บางคนอาจจะเขียนตอเต่าทับกับซอโซ่ก็แล้วแต่ นะคะ แล้วแต่วิธีการ วิธีการจำของนักเรียนทุกคนจะหาวิธีการเรียนรู้ด้วยตัวเองใช่ไหมคะ ต่อไปถ้านักเรียนเขียนต่อเต่าตีมนักเรียนก็จะอ่านตีมตีมตีมอย่างนี้ถูกไหมคะอ่าหาวิธีเขียนในสมุดของตัวเองให้ตัวเองอ่านยังไงก็ได้ให้ออกเสียง theme ต่อไป number two ข้อสอง คำที่สอง entertain ขีดเส้นใต้คำว่า tain ตัวนี้แหละ วงกลมไว้ก็ได้ว่าตัวนี้แหละนะ straight straight ที่ตัวนี้ entertainment อ่าออกเสียงสิคะ entertainment entertainment อ่าหมายถึงอะไรคะ เอ่อสิ่งที่ทำให้มีความสุข สิ่งบันเทิงอ่าเอาเอาสั้นๆว่า สิ่งบันเทิงนะคะ ความบันเทิงก็ได้ ความบันเทิง สิ่งบันเทิง อ่าคำที่สามสังเกตให้ดีๆ ออกเสียงไม่เหมือนกับที่นักเรียนสะกด ชอยไม่ใช่เลย เห็นไหมคะคำนี้ออกยาก เห็นไหม สมัยก่อนครูก็ เอ๊ะจะออกเสียงยังไงนะนะคะ ออกเสียงว่า ว่าตั้งใจฟังให้ดี อะไรคะ <laughs> ช่วยโอ้ดีมากช่วยเออเห็นไหมคะมีลักษณะการสะกดเสียงยังยังยังไม่ใช่ อันนั้นครูเรียนแบบเพื่อนเรา ของจริงอ่ะฟัง ฟังให้ดี listen choir ไม่ใช่ควาย buffalo อะไรอย่างเงี้ยนะคะนักเรียน อ่ะ choir อ่าเรามาออกเออตรงนี้คือตัว r ออกเสียงเออ choir choir สระไอไม้อะไรของนักเรียนก็เขียนไปแล้วก็คอควายวอแหวนควายแล้วก็เออ เน้นหนักที่คำว่า choir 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 ออกเสียงสิคะ choir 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 อ่าชัดดีมากค่ะนักเรียน อ่าอ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวคืออะไร คือคณะนักร้องในพิธีศาสนาเคยเห็นไหมอย่างเช่นในศาสนาคริสต์น่ะ เห็นไหมคะ นักร้องที่แบบว่าเป็น ที่เขาแต่งชุดเหมือนเหมือนกันน่ะ บางทีก็สวมหมวกอะไรเนี่ยแหละ คณะนักร้องในพิธีศาสนาทางศาสนาเงี้ย เคยเห็นไหมคะ ในหนังฝรั่งหรือในตามทีวีอะไรเนี่ยบางทีจะมีให้เราเห็นใช่ไหมคะ เช่นเช่นใช่ส่วนใหญ่จะเป็น sister อะไรเงี้ยใช่ไหมคะที่เขามาแต่งชุดแล้วก็ร้องเพลงเพราะๆเหมือนอย่างตามโบสถ์เนี่ยนักเรียนเห็นไหมโบสถ์บ้านเราเนี่ยเห็นไหมคะโบสถ์ที่เป็นคริสต์นั่นแหละก็คือลักษณะนักร้องประสานเสียงอย่างนั้นแหละในโบสถ์อย่างเงี้ยอ่ะต่อไป number four number four ข้อสี่อ่ะข้อสี่ค่ะอ่า commercial เกือบใช่ค่ะเกือบใช่ commercial ตัว C บางทีเราก็ออกเป็นตัวตัวตัวซอโซ่บ้างคอควายบ้างชอช้างคราวนี้ออกเป็นชอช้างค่ะใช่ไหมคะอ่า commercial commercial อ่าเห็นไหมคะเมอตรงคำว่าเมอเนี่ยวงกลมหรือขีดเส้นใต้ไว้ว่าหนักคำนี้นะคะ commercial อืม commercial แปลว่าอ่าถ้าเอานะถ้าเป็นคำนามหมายถึงการโฆษณาสินค้าถ้าเป็นคำนามนะหมายถึงการโฆษณาสินค้าถ้าเกิดเป็น adjective หมายถึงเกี่ยวกับการค้าขายเห็นไหมคะจะมีสองความหมายที่อยากให้นักเรียนรู้จักก็คือถ้าเป็นคำนามหมายถึงการโฆษณาสินค้าถ้าเป็น adjective ก็หมายถึงเกี่ยวกับการค้าขายน่าผ่านนะคะอ่ะลองออกเสียงซิเผื่อเราไม่ไม่ได้กลับมาอ่ะ number one repeat after me film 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 อืมให้ลงมาด้วยเสียงตัว M film film entertainment entertainment มีตัว T ด้วยนะตัว T ตัวท้าย t t ภาษาอังกฤษเขาก็จะออกมาเกือบทุกตัวนั่นแหละนะคะนักเรียนต่อไปคำที่สาม choir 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 commercial commercial อ่าต่อไปค่ะอีกสี่คำ number five อะไรคะอ่าเกือบถูกแล้วค่ะยอดยอดออกเสียงยอยักษ์ค่ะถูกแล้ว <laughs> โอ้ยไม่ใช่ครูไม่ได้บอกว่าคำว่ายอดถูกไม่ได้หมายถึงยอยักษ์ถูก <laughs> use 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 อะไรคะ useful ดีมาก useful คืออะไรคะ use มาจากคำว่า young young คืออะไรคะ young หนุ่มสาวอ่อนอะไรอ่อนคะนักเรียนอายุเออดีมากนะคะ youthful youthful หมายถึงหมายถึงหมายถึง ไม่ใช่ความหนุ่มสาวนะคะเอ่อหนุ่มสาวก็ได้ youthful หมายถึงหนุ่มสาวก็ได้ หนุ่มสาว หรือถ้าเป็นความรู้สึกหมายถึงอ่ากระปี้กระปรี้กระเป๋า ถูกไหมคะ กระปี้กระปรี้กระเป๋า กระชุ่มกระชวย อ่า อ่าครูพูดแค่นี้พอ โอเคนะ อ่า ต่อไป number six uh, audition audition stress ที่ตรงไหนดีคะ audition พยางค์ที่หนึ่งสองหรือสามสองถูกต้อง audition นะคะ audition หมายถึง เกี่ยวกับ หู หู เกี่ยวกับหู เกี่ยวกับหู หมายถึง อ่า อันแรกเลยถ้าเกี่ยวกับริกกี้มาตินนะจะหมายถึงการสอบเสียง การสอบ test เสียงอ่ะแล้วอ่าแม่อะไรครูครูจะเอาเป็นภาษาไทยหมดอ่ะ การสอบเสียง แล้วก็การได้ยินอะไรเงี้ย เกี่ยวกับการได้ยินการฟังอะไรเงี้ยนะคะ เขียนไปได้ ต่อไปคำที่เจ็ดอ่ะเราไปเร็วหน่อยนะ เดี๋ยวยังเหลืออีกอีก ข้อเจ็ดคำที่เจ็ด continent อ้าวนั่นคือการสะกดแบบธรรมดานะคะ ทีนี้นักเรียนหาตัว stress เขาน่าจะ stress ตรงไหนเวลาพยางค์สามคำอะไรคะ อ่า ไม่ใช่แล้ว อันนี้เปลี่ยนแล้ว นี่พยางค์ที่หนึ่งเลย continent continent หมายถึง ทวีป ทวีป เช่น ทวีปยุโรป ทวีปอเมริกา ทวีปเอเชียอย่างเงี้ยนะคะ continent หมายถึงทวีป อย่าลืมออกเสียงตัวทีด้วยนะคะ ต่อไปคำที่แปด lobby lobby นี้ทับศัพท์ได้ไหม lobby do you know lobby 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 คืออะไรคะเออเวลาเข้าทางโรงแรมมันจะมีมันจะมีห้องอาทางเดินกว้างๆ แล้วบางทีจะมีโต๊ะรับโต๊ะให้นั่งไอชุดโซฟาอะไรให้นั่งอย่างเงี้ยใช่ไหมคะ ตรงนั้นเราเรียกว่าล็อบบี้เอาไว้รอแขกรอเพื่อนอะไรเงี้ยนะคะ ส่วนใหญ่จะเป็นห้องในโรงแรมนะคะ lobby ส่วนใหญ่เราเรียกทับศัพท์อ่ะลองออกเสียงนะคะ number one เอ้ย number five youthful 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 audition continent lobby อ่ะต่อไปค่ะ อ่าคำที่เก้า number nine peak peak หมายถึงอะไรคะ เคยได้ดูเรื่องดันเต้พีคไหมภูเขาไฟระเบิดอะไรเงี้ย Peak คืออะไรคะ Peak คือจุดสูงสุดถึงจุดสูงสุด อย่างเช่นดังดังก็ถึง ดังระเบิดอะไรเงี้ย จุดสูงสุดแล้วก็ระเบิดดังไปใหญ่เลยอย่างเงี้ย อ่า peak หมายถึงจุดสูงสุด แล้วก็อันนี้ achieve achieve by stress ที่ตัวหลังนะคะ achieve หมายถึงความสำเร็จ ความสำเร็จ ต่อไป ทันไหมคะ อ่าคำที่ สิบเอ็ด คำที่ สิบเอ็ด นะคะ frustration ส่วนใหญ่อะไรที่ลงท้าย tion tion น่ะมันจะเป็นมีคำ stress อยู่หน้า tion ใช่ไหมคะอ่าก็เป็น frustration frustration หมายถึงว่าความคับข้องใจ ตัวนี้นะคะ frustration ความคับข้องใจคำที่ สิบสอง ไม่ต้องบอก ไม่ออกเสียงซุปนะคะ บางคน soap opera แปลว่าซุปหลังข่าวอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ไม่ใช่อ่านว่า soap soap op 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 อย่างนี้นะคะ opera opera อย่างเงี้ยนะคะ ไม่ใช่โอเปร่านะคะ opera ลองออกเสียงสิคะ soap opera soap opera ได้ไหม อ่า ละคร หมายถึงละครนักเรียนเขียนคำว่าละครก็ได้ อ่าลองออกเสียงค่ะ peak peak achieve achieve ตัวนี้นะคะออกเสียงตัว ve ด้วย achieve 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 เหมือนมี for fun อยู่ด้วยหน่อยนึง ต่อไป frustration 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 บางทีนะคะคำควบกล้ำมันเยอะเราก็ลืมใช่ไหมคะ เหมือนภาษาไทย เหมือนภาษาไทยนักเรียนบางทีก็ลืมคำควบกล้ำใช่ไหมคะ พอเรานึกได้เราก็กลับมาใส่คำควบกล้ำให้หมด อย่างเช่นคำว่า frust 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 บางทีเราก็ฟัดไปเลยอย่างเงี้ย เตรเตบางทีก็เป็นเตเฉยๆแล้วเราค่อยกลับมาใส่คำควบกล้ำเวลาเรานึกได้นะคะ ต่อไป soap opera ก็ไม่มีปัญหาอ่าผ่าน อ่าสุดท้ายแล้วสไลด์สุดท้าย อ่าคำที่ สิบสาม คืออะไรคะ release อ่า stress ที่พยางค์หลัง พยางค์อะไรนะ re ออกเสียง re อะไรที่มันออกจะสระ e e อะไรก็แล้วแต่เนี่ย ถ้าเกิดไม่เน้นจะออกเสียง e จะออกเสียงสระ e re release อ่ะลองออกเสียงสิคะ release release หมายถึงการ ปล่อยปล่อยออกไป อ่าปล่อยออกไป หมายถึงว่า new release เคยเห็นไหมคะ new release โอ้โห ปล่อยปล่อยปล่อยเขาเรียกอะไรนะคะ เอ่อปล่อยเพลงดังออกมาก่อนหนึ่งเพลง แล้วก็ตามมาอีกสองเพลงสามเพลงอย่างเงี้ย เห็นไหมคะ อ่าหมายถึงปล่อยออกมานะคะ ถ้าเป็นในภาษาเพลงหมายถึงว่าเพลงปล่อยเพลงออกมา ปล่อย เอ็ม วี ออกมาเงี้ย อ่ะโอเคนะ release ต่อไป sold out concert sold out sold out อันนี้เป็นแบบว่าสำนวนที่อยากจะให้จำ sold out concert หมายถึงคอนเสิร์ตที่ที่บัตรเนี่ยขายไปไงคะ บาทเนี่ยอุ้ยไม่ใช่ บัตร บัตรเนี่ยขายหมดเลยนะคะ ทีนี้คำที่ สิบห้า สิบหก สิบเจ็ด สิบแปด จดไปครูให้ไปหาสี่คำอ่าไปหามาเองสี่คำแล้วออกเสียงยังไงนะคะ แล้วรวมทั้งกันรวมทั้งนี้ ให้นักเรียนไปทำไปอ่านเนื้อเรื่อง แล้วไปอ่านเนื้อเรื่องวันเสาร์อาทิตย์นะคะ แล้วก็ทำแบบฝึกหัดข้อ ข้ออะไรคะ ข้อ A แล้วก็ข้อ B เอาแค่ A กับ B พอนี่แบบสงสารนะคะ กลัวการบ้านเยอะนะคะ เพราะฉะนั้นไปหาคำศัพท์กี่คำคะหาคำศัพท์กี่คำสี่คำ พร้อมแบบฝึกหัดหน้า สิบเจ็ด กี่ข้อ สองข้อคือข้ออะไร A B ส่งตอนไหนคะอ่า you have to hand me your notebooks on Monday Monday morning only Monday morning หมายถึงเฉพาะตอนเช้านะคะ เพราะเรามาเจอกันตอนบ่ายถูกไหมคะ โอเคค่ะ ใน workbook workbook นะคะ เก็บไว้ก่อน เดี๋ยวจะส่งเยอะเกินไปนะคะ ให้ส่งสมุดอย่างเดียว โอเคนะคะสำหรับวันนี้ฝากไว้เท่านี้ค่ะ That's all. See you next time.